สวัสดีค่ะ ชื่อสมหญิงเจริญวรรณวงศ์ค่ะ รหัสพระอริยะ หกหกขีดศูนย์สามขีดหกศูนย์ ได้เข้ากลุ่มเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนหน้าจะเข้ากลุ่มได้เคยปฏิบัติธรรมมาก่อนประมาณสิบกว่าปีค่ะ ตอนเข้ากลุ่ม เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีครูประจำห้องก็คือครูปิติโชคค่ะ และครูก็สอนวิธีการปฏิบัติในวันที่สามที่เข้าห้องเรียน วิธีการปฏิบัติคุณครูสอนให้จับภาพพระ ภาพพระจะเป็นภาพพระพุทธเจ้าหรือภาพหลวงปู่หลวงพ่อองค์ที่เคารพ นับถือก็ได้ค่ะ สำหรับตัวเองได้อธิษฐานจิตขอจับภาพ องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ เพราะคุ้นเคยจากการฟังธรรมท่านมาก่อน การปฏิบัติในวันแรก ก็จับไม่ได้ค่ะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ก็เลย ขอบารมี และขอพระเมตตาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์หลวงพ่อค่ะ และแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในคืนนั้นก็ได้ทำสมาธิและเข้านอน ตอนนอนก็นึกถึงองค์หลวงพ่อระลึกถึงองค์ท่านจนหลับไป ตื่นมาตอนเช้า ลืมตาขึ้นมาก็เห็นองค์หลวงพ่อ อยู่ข้างหน้าค่ะ ลองหลับตาดู แล้วก็ลืมตาดู ก็เห็นองค์หลวงพ่อยังอยู่ ก็เลยไปล้างหน้าแปรงฟันดูว่าหลวงพ่อจะหายหรือไม่ ท่านก็ไม่หายไปไหน เห็นตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไร ท่านอยู่ด้วยตลอดค่ะ รู้สึกอัศจรรย์มากในขณะที่เห็นภาพหลวงพ่อ มีความรู้สึกว่า จิตนิ่ง เบาสบาย และมีสติรู้สึกตัวขณะทำงาน แม้เวลาพูดคุยก็รู้สึกว่ามีสติ ในการพูดขณะพูดก็เห็นองค์หลวงพ่ออยู่ด้วย ยอมรับว่าอารมณ์จิตเปลี่ยนจากเดิมก่อนฝึกค่ะ สภาวะนี้เกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณครูก็แจ้งให้ทราบว่าเข้าสู่พระโสดาบันแล้ว หลังจากนั้นก็รักษาอารมณ์จิตมาเรื่อยๆ จนถึงวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีประกาศว่าขึ้นระดับเป็นพระสกิทาคามีมรรคค่ะ ในการปฏิบัติมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องระลึกอยู่เสมอ ร่วมกับการจับภาพพระคือการที่เราต้องนึกถึงความไม่เที่ยงของกายเนื้อ คิดถึงความไม่สะอาดของร่างกาย เพื่อละสักกายทิฏฐิ และการนึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์ด้วย เพราะเราไม่ประมาท และไม่ปรารถนาที่จะมาเกิดอีก ชาตินี้ขอเป็นชาติสุดท้าย ตายไปขอไปพระนิพพานกับองค์หลวงพ่อค่ะ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นที่สุดที่ท่านเมตตาให้โอกาสในการฝึกปฏิบัติลัดตรงเข้าสู่เส้นทางพระนิพพาน โดยมีอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์เป็นอาจารย์ผู้สอนในกลุ่ม คุณพี่ใหญ่และทีมงานทุกๆท่านที่เสียสละและให้ความเมตตา ทำหน้าที่เพื่อพาผู้คน ที่มีความทุกข์ ให้พ้นจากทุกข์เข้าสู่แดนพระนิพพาน และเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนา แบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย สาธุ สาธุ สาธุค่ะ